สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อจุคูสุคนเมื่อนี้มาพบกับซ่องอาเตียน Lifestyle
เราเข้าเด้อพี่น้องเด้อมีงัวพร้อมนี่
เบียร์กลอก ตัวมองดอก บาเป็นหน่วยอ้อก็จบประโยชน์ตัวกลอกฮะ
เห็นบ่บรรยากาศอยู่รอบๆเถียงนาเนาะ
บอกเบียร์
นี่เห็นบ่
ตะเวนมากับเกล
โอ้
เออ
นี่พี่น้อง บรรยากาศเด้ออยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องนี่ น้องนุ่งลูกหลานนี่หลาย โดยเฉพาะกับผู้นี้เด้อนี่คน
<laughs> มาทองมี
คนรอคนรอ
โอ้รอแท้
โอ้ ผู้สาวมากได้ใหญ่มากโอ้ครับ อยู่สหรัฐอเมริกาผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อโอนเงินมาก่อน บ่หลายดอก สองหมื่นดอลลาร์
ให้เราต้องเอามากับแกเลยคิดยาเรื่องแกเลยนะ
อะเกย
อยากจะได้
แห้งกระแตกเอ้ยให้ได้จะเข้ากล้องบ้าว
แกเป็นอะไร
ปาดทุคือมางามแท้
ช่วยพวกตักผักไม่จุปิดเลย
หมูเด้งหมูเด้ง นี่ระเปีย
เยอะด่ะ อยากแต่จุ่มไหนล่ะ เราเลือดแน่อาจารย์อาจารย์เลยใช่มันบอก เดี๋ยวเลยนะ โล
นี่พี่น้อง
เรียกว่า
หอบหอบเออ ไปกันนะบ่าว ไกลวะนะบ่าว เยื่องป่ะ บ่ไกลเนาะ นี่ ดอกบัวเพิ่นลายเด้อพี่น้อง อ่าผู้ใดเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
บัวบ่ลายเลยบัว
เพิ่นว่ามีทั้งดอกมีทั้งหมาก ปาโถข้าวหน้างามนะปีนี้เนาะ
อืม
คักหลายปีนี้นะ น้ำบ่ได้ท่วมบ่ปีนี้
บ่ไม่ได้ท่วมเลย
บ่ได้ท่วมเนาะ
ท่วมก็บ่เสีย ท่วมประมาณขึ้นฟอง พุทธนี่แหละ
โอ้ เฮ็ดชวนมันพร้อมเนาะปีนี้เนาะ
มัน เออสวนมันพร้อม
อ่าโถ
สวนมันพร้อมปลูกบัวพร้อม
บัวพร้อมเนาะ
ปลูกข้าวพร้อม
ปาโถ
อืม
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คอยมาพระ
คักคักคักช่วงนี้มันต้องได้ใช้เบ็ดกบคือสิคักเนาะ
เออพอได้อยู่ได้
พอได้เนาะ
อืม ถูกอยู่
พี่น้อง
นั่นแหละขายสมองนี่ได้เงินได้คำนี่
พอได้ใช้เนาะ
เออพอไปไทย
บ่มีทางต่อป่ะพี่นี่นะ
บ่บ่เห็นเลย
บ่เห็นเนาะ เพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นว่าผู้ใดนั่งอยู่หั่น เฮ้ย ปลาพายนี่อันนี้พายลุ่มมาแล้วพายเทิงนี่
พายลุ่มนี่
ตัวลุ่มเนาะนี่เนาะ
เออ
นี่ต้องรอดไปชี้ได้พี่น้องเอ้ย
พายตัวนี้พายก้อยป้าพายเป็นเลย
โอ้
อืม
นี่พี่น้อง
พายพอได้อยู่พอแก้ไข
มามามา บริษัทค่ากล้องเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อ โอ้โทน้ำมันลาดโรงแรมนี่นี่ป่ะ
เฮ็ดน้อยเท่านี้ฮัน
เสร็จเลยเนาะ
เออป้าไป
ปลาโถ โอ้หน่อไม้คักเลย
ป้ามันกินแล้ว
พี่น้องพี่น้องนี่นี่มาเห็นนี่
ฮะ
เห็นยังนะ โอ้คักเลยนี่ก็ดีนี่พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยนะคนโสดได้เนี่ยเด้อ เบิ่งคนโสดเนี่ยนะ นั่งอยู่กับปักคนเดียวนะ บ่มีลูกบ่มีเมียเฮ็ดยังไง
แล้วคนเบ็ด
ให้กันเบ็ด ปลาเถอะเบ็ดยังก็เบ็ดป่าแล้วเบ็ดยัง
เบ็ดกบ
เบ็ดกบ
เบ็ดกบเบ็ดปลาก็มี
ปลาเถอะ ไปใช่ใช่เบ็ดกบนี่
และตามห้วยตามห้องมาเลย
ทำห้วยทำห้อง
นะ
ปลาโคตรโชดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อคักเลยนี่ เบิ่งชีวิตเนี่ยโอ้คักเลย อ่าขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ ฮะ พี่น้องพี่น้องดอกบัวมาแล้วพี่น้อง พอเด้อ ไก่สิฮอดแล้วนะฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ เพิ่นลงไปเอาแล้วเนี่ยฮะ อ๋อคักคักคักพี่น้อง นี่ดอกบัวดอกบัว มันดอกเนาะมีมันมีมากพอหน่อยนี่เนาะ เออ นี่แหละนี่เจ้าของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปเอานะ โอ้เสียดายบ่มีค่ากล้องเด้ มา เข้ากล้อง อย่าอย่าเผาอย่าเผาทอดได้ส่งเสื้อนะอย่าเผาอย่าเผาทอด สัมภาษณ์ก่อน เห็นไหม ฮะ สิลงไปเอาเปล่า เออคนรอเว้ย <laughs> คักแล้วจ้ะ นี่พี่น้องดอกบัวดอกบัว พาดอก คักแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด ซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ แม่
อืม
เอาตัวจุ่มๆให้เด้อผู้ซี่ อีตัวจุ่มๆฮะ แล่มเบิดตัวจุ่มกะ
นี่เนี่ยกันจุ่ม
ดีบ่
เอาได้ลูกเอาบัวได้ไปเลย
ลองบัวเนาะ
เออลูกเอาบัวได้ไปนี่ได้
นี่เพิ่นลงแล้วนี่
ลงเลยได้
จะเผา
มันน้อยโพดอันนั้น ละ
นี่
น้อยโพด
แต่ว่าจะเอาตัวจุ่ม
เอาตัวจุ่มใหญ่ๆแม่
ดอกบัวพี่น้อง
บังสว่า
เอายากเลย
เอายากเนาะ
เอายาก มันเป็นน้ำนะ เบิ่งมันเกาะแข่งเกาะขาดิ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย โอ้ โอ้ยเฮ้ย
ป้า
ปลาลายบ่อยู่นี่
โอ้ลายเลย
ปลาคอ
อะไร
บัวได้แล้ว
ปลาดุกปลาคอลายเนาะ
บัวกระบักงามเฮ้ย
งามบ่
เออ
ปลาเถอะ
โอ้เป็นดอกใหญ่เลยเฮ้ย โธ่
คัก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 
โธ่ อ้าโธ่
บ่คนปลูกบัวเนี่ยต้องคนมีบุญบ่
โอ้คนมีบุญเลย ถ้าผู้มีบุญก็บ่เป็นบ่เกิดได้
บ่เป็นบ่เกินเนาะ
อืม บ่เกิดได้
อ๋อพี่น้อง
โอ้ยลอยก็เลย ห้องน้ำลึกเลยนี่เลย
เลิกหรือเปล่า
ลึกแล้วโผโผโผโอ้ย โอ้ยโผ
อ๋อพี่น้อง เบิ่งนี่
โอ้ โหแห้งเลย
พอแห้งเนาะ
อืม เพื่อจะได้กินโอ้ มันบ่มีเหือนะ
จะมีเหือในคักแล้วเนี่ย
มีเหือน้อยปักนี่โอ้ยคักนี่ โอ้ โอ้ยโอ้
น้ำมันลายเลย
โอ้โถเกาะมือเกาะตีนเลย บ่ไรดอกไปนี่
โอ้เจ้าของนาอันเพิ่นนะ เข้าไปในพวกพี่น้อง เพิ่นว่าเลิกลายเพิ่นว่า อ๋อเถอะพี่น้อง
น้องน้องน้องเขาจะลิงน้ำแล้ว
นี่
พี่น้องเขาจะลิงน้ำแล้วพี่น้องพี่น้อง
ห่านเพิ่นว่าจะเล็กน้ำเลยพี่น้องฮะเบิ่ง เฮ้อ เพิ่นว่าจะลงไป เพิ่นว่าสิมาทางพี่พี่น้อง ต้องคนมีบุญเนาะจึงปลูกได้เนาะ ผมมีบุญปลูกบ่ได้แล้วเนี่ย กบกระลายบ่อยู่นี่นะ อืม ดอกบัวเนี่ยมันบ่เกี่ยวกับว่าดิน ดินโป่งไม่ใช่มันก็เป็นเนาะ เออ บรรยากาศหอมๆพี่น้อง ไปได้ได้ป่ะครับ เอาไปได้ดอกบัวงามๆเอาให้ได้ดูพูดพูด เอาเอาดอกมาเดิมงามฮะ เออเอาตัวจุ่ม
โอ้ย
นี่พี่น้อง เห็นป่ะ ปอคักอะไรพี่น้องเอ้ย พุ่นละดินพุ่นอยู่เทิงพุ่นละ กว้าง เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อกับช่องอาเตียน Lifestyle นะพี่น้องที่ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะก็ คลิปนี้น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะจะได้ก็ น่าจะเป็นภารกิจเอาดอกบัวได้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดปุ่มติดตามกับช่องอาเตียน Lifestyle